ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหมคะ กำลังกินอาหารน้ำหวานใหญ่เลยค่ะ เห็นนะคะ <laughs> เขาไม่สนใจเพราะคนแอบถ่าย ผีเสื้อน้อย คนแอบถ่ายนะคะเนี่ย ไปแล้ว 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 รู้จะมาอีกหรือเปล่า ตัวนั้นสีดำ ค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ เหงื่อออกมากเลยร้อน อันนี้จะให้เหงื่อออกเยอะๆ แตะข้างหลังไม่ได้ <laughs> เห็นไหมคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เหงื่อ <laughs> เหงื่อออกค่ะ